ดมดมเย็นๆนั่นแหละ
สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะค่ะเชิญค่ะกลางไม้ค่ะเสียบไม้เลย
เอาไม้เดียวอ่ะ
เอาได้ไหมคะเอาได้ไหมคะ
เอาลูกเอาใบนี้ก็ได้ แม่เอาใบนี้
ได้หรือเปล่าคะ
แม่เอาใบแดงลูกเอาใบนี้
เอาได้
เขียนยังไงอ่ะ
เดี๋ยวอย่างนี้ไง
เสียบเข้าไปเลย
ค่ะ เสียบเข้าไปเลย
เอานิ้ว เอานิ้วแย่ๆอ่า
ค่ะ เอาเขียนชื่อด้วย จะได้โฆษณาออกไปให้
ให้ลูกดึงดึงดึง
เอ้ย
ไม้สวรรค์
เขียนไหมอะ
ไม้สวรรค์ค่ะ
พอไหม
ฮะ ให้พ่อใส่ด้วยเหรอ
คนละอัน
นี่สีแดง
ไม่เอาสีแดง ลูกเอาสีเขียว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อน
อุ้ยใครบอกให้โอนกินมาให้เอากาแฟมาให้กินก็ได้กาแฟ
สีเขียวชอบเข้าวัด
เสียบที่เราลูก
มีสีเขียวและสีแดง
จ้ะ
ชอบเข้าวัด
ค่ะแม่แม่ค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
เอาไปเสียบไปเสียบ
ค่ะแม่เชิญได้เลยค่ะ
เสียบต้นไหนก็ได้ เอาเสียบลูกเสียบเข้าไหม
ตรงไหนก็ได้ครับได้ไหมครับผมมามาเอาตามๆอ่ะ
ได้ไม่ได้
เอาต่ำๆ
อ่ะหนูเก็บเองแล้วอ่ะเก็บตามๆเห็นไหมเนี่ยเก่งจังเลยได้เลยโอเคค่ะ
เสียบขั้นต่ำเนี่ยเออ เอาเมื่อกี้มันสูงไป อ่า
โอเค
เยี่ยม
โอเค
สาธุสาธุ
โอเค สาธุ
บอกซื้อคนเด้อ
สาธุครับ
โอเค
โอเค
โอเคเย้
อะไรเล็กไหม
ได้จะคนแล้วนะ
เอา
จ้า
ได้จะคนแล้วล่ะ
สวัสดีครับ
อันผู้นั้นกับอยู่ในท้อง จ้า
สอง
สอง
นี่เด้อจ้ะ
เออ
สองพอดี
สวัสดีครับ
อะไรครับ
พอดีมาที่
อยู่เอราวัณ
โอ้พายุเลยละวัน
ครับ
แวะมาเอาบุญน้ำกันนะจัง
เอา
ค่ะ
หน่อย
พายุวัดอยู่อุดมนะพายุ
หนูต้นไม้ได้หนึ่งอันค่ะ
หลาน หลานอาจารย์อยู่
โอ้
บ่ได้อยู่แล้วครับ
อันทำปลาหมอเด้ทำปลาหมอตัวไปเห็นทำปลาหมอก็มี
มีที่โชค
ไหน อันพี่โชค
โอ้ยโชคอยู่
ครับ เสียงโทรศัพท์ผู้ใดโอ้ ในกระเป๋ารถเพิ่น
เอาแล้วลูกเธอไปไหนแล้วนะ
นี่ วิ่งไปนี่ฮะนี่
แล่นไปฟานวัดกับของ
วัดนะ ยายมันเอาโทรศัพท์ไว้ในรถตึ๊ดดึงตึ๊ดดึงต่อไปก็เป็นการทำวัดสวดมนต์หรือสิเทศก่อนหรือเทศเลยก็บ่รู้ <laughs> เพิ่นทำวัดแล้วมั้งนี่ โอ้ทุ่มครึ่ง
ทำพัดหรือยัง
ไม่รู้ เพิ่งมา ต้องถามเพิ่น
เลิกแล้วเหรอ ไปไหน
ลูกจะไปไหน
ให้แม่พาเอากระเป๋าไปเปลี่ยนเสื้อผ้า
ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าปะ
ไปเอากระเป๋าแม่หน่อยพ่อ
พ่อก็เปลี่ยนเสื้อผ้า
มาจนว่าลูกชายที่เป็นเบ้าแล้วเนาะท่า
ครับสวัสดียายแล้วบ่สวัสดีคุณยาย โอ้ เอาหินทิ่ม
โอ้เป็นดินตั้งมันเนี่ย
ไปแม่พาไปเปลี่ยนเสื้อผ้า
ไปไปอาบน้ำไปอาบน้ำ อาบน้ำสวัสดีครับ ไปอาบน้ำก่อนนะครับ